พระเจ้าเนี่ยตอบไว้ทุกเรื่องในโลก ความเห็นคนในโลกเนี่ยมีหกสิบสองแบบ พระเจ้าตอบไว้หมดเลย ท่านเรียกว่าทิฏฐิหกสิบสองความเห็นหกสิบสองแบบของมนุษย์ มนุษย์คิดไม่เกินนี้ มนุษย์คิดแบบที่หนึ่ง วิธีแก้คือยังไงแบบที่สอง สาม สี่ ใครมีสุตตะเรื่องทิฏฐิหกสิบสองเนี่ยแล้วเข้าใจหมดเนี่ย คนนั้นชื่อว่าสำเร็จตำราพิชัยสงคราม พระองค์เรียกสุตตะตรงนี้ว่าสังคามวิชัย นะ ลบชนะทุกความเห็นหมดในโลก อาตมาเองก็เข้าใจไม่หมด ยากมาก นะ เช่นพระองค์พูดว่าลมก็ไม่พัดน้ำก็ไม่ไหล สตรีมีครรภ์ก็ไม่คลอดทุกอย่างตั้งอยู่มั่นคงดุจเสานาเลียน เข้าใจไหมไม่เข้าใจอะไรคือลมไม่พัดน้ำไม่ไหล นะอย่างเงี้ย จะมีแบบ เป็นคำพูดที่ ยากมากนะ ซึ่งเราคิดว่า วันนี้เราเสพครบสุตตะมาขนาดมากแล้วเนี่ย เราก็เริ่มเข้าใจทิฏฐิหกสิบสองเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะ นั้นถ้าเราคิดว่าเรามีสุตตะมากพอเนี่ยเราคงจะเข้าใจ ทิฏฐิหกสิบสองเนี่ยได้ครอบคลุม